สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ขวามือนะครับ เป็นลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ เรากำลังจะเดินทางไปยังตลาดท่าเตียนนะครับ ไปดูตลาดท่าเตียนที่ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลัง เดินทางไปยังเส้น ด้านหน้าเรานะครับ ก็คือทางไปวัดเทวราชกุญชรนะครับ ที่เราเคยพาเพื่อนๆมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตรงหน้าวัดเทวราชกุญชรนะครับ ที่ครั้งที่แล้วเทปอยู่ด้านขวามือนะครับ การเดินทางไปทางด้าน วัดเทวราชกุญชรนะครับ ที่ผมบอกว่าเลี้ยวซ้ายจะลำบากนะเนี่ยฮะตรงนี้เขาก็ยังเลี้ยวซ้ายลำบากอยู่เหมือนเดิมนะ ก็คือก็จะคอขวดกันอยู่อย่างเงี้ยครับก็ต้องเราใช้ความระมัดระวังกันอย่างสูงแล้วก็ถนนค่อนข้างที่จะเปียกนะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยว ตอนขากลับนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพตอนที่ถนนเปียกมากนะครับ ตรง แยกบางลำพูนะครับ ตรงทาที่เขาไม่ให้เราปิด เขาปิดไม่ให้เราสวนกลับมาทางด้านเทเวศนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เทเวศขวามือของเรานะครับ ตลาดเทเวศนะครับ ตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ขวามือของเรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะขี่รถผ่านตลาดเทเวศนะครับ ขวามือตรงนี้ครับ ตลาดเทเวศขวามือนะครับ ถูกรื้อออกแล้วนะครับ ไม่ต้องมาแล้วนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปยัง ถนนพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็ถนนพระจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเส้นทางนะครับ ตอนนี้ที่ถนนแถวๆนี้ ถูก ปรับเปลี่ยนเส้นทางกันอีกแล้วนะครับ แต่ปรับให้เหลือ 1 ช่องทางนะครับ แล้วก็เป็นช่องทางทางด้านซ้ายกันด้วยนะครับ เดี๋ยวบริเวณแถวๆหน้า แถวๆนี้ครับ น่าจะเป็นแบงค์ชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตรงนี้ขวามันจะเป็นแบงค์ชาติหรือเปล่า เราต้อง เลยไม่ใช่แบงค์ชาติอีกนะ เพราะว่าแบงค์ชาติมันต้องเลยไอ้นี่ไปก่อน บางขุนพรหมใช่ไหม เดี๋ยวตรงเนี้ยตรงนี้แบงค์ชาติไหมใช่ไหมอันเนี้ยขวามือเนี่ยแบงค์ชาติใช่ไหมรู้สึกจะเป็นแบงค์ชาตินะ ผิดพลาดต้องขออภัยนะ <laughs> เนี่ยตรงบางขุนพรหมตรงเนี้ยตรงแยกบางขุนพรหมตรงแยกบางขุนพรหมตรงนี้นะฮะก็คือ เขา มีการซ่อม สร้างรถไฟฟ้านะซ่อมสร้างกำลังสร้างนะซ่อมบวกสร้างเป็นการซ่อมสร้าง <laughs> นะกำลังสร้างรถไฟฟ้านะครับเขาก็เลยปิดนะเมื่อก่อนนะเขาให้เราออกขวานะฮะ ตรงฟ้าตรงนั้นเขาจะให้เราเข้าขวาตรงนั้นนะแต่ตอนนี้ปิดเปลี่ยนนะเปลี่ยนปิดอีกแล้วนะให้มาเข้าซ้ายแทนนะเหลือแค่1เลนเท่านั้นนะโอ้ ก็จะบีบกันนะก็จะบีบกันเข้าไปนะเดี๋ยวเราไปดูนะว่าก็ค่อนข้างที่จะขับยากพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะก็พอขับได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านหลีกเลี่ยงได้ตรงนี้นะเผื่อท่านดูวิดีโอนี้แล้วมีประโยชน์นะก็คือ ดูแล้วนะก็กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับว่าตอนนี้เส้นทางตรงนี้นะเหลือแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วติดแน่นอนนะฮะ ผมเดาว่าเช่นนั้นนะในช่วงของ business time busy time ต่างๆนานานะก็จะติดแน่นอนนะด้านหน้าของเราจะเป็น แยกบางลำพูนะแยกบางลำพูตรงเนี้ยเส้นเนี้ยนะฮะแยกบางลำพูปกติเมื่อก่อนเราจะเลี้ยวมาทางเส้นที่ผมกำลังวิ่งอยู่ณตอนนี้ได้นะฮะแต่เดี๋ยวนี้เขาปิดนะเขาไม่ให้เราเข้ามานะเพราะว่าเขาเปลี่ยนให้ทางนี้เป็นวันเวย์อย่างเดียวเลยนะตรงนี้ด้านขวามือเราซ่อมสร้างตลอดเส้นทางเลยนะก็แต่ว่าตรงนี้ยังถนนยังโอเคอยู่นะยังไม่ค่อยมีน้ำนะแต่เดี๋ยวตอนขาเราออกนะตอนขาเราออกมาจากท่าเตียนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าท่าเตียนเนี่ยตอนนี้โล่งขนาดไหน นะโล่งขนาดไหนนะโล่งมากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปวนดูในท่าเตียนกันนะพอดีวันนี้ผ่านไปแถวนั้นเลยวนเข้าไปดูว่าโอ้ท่าเตียนหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวเขาคงกำลังปรับปรุงตลาดอยู่นะแล้วก็เดี๋ยว อนาคตก็คงกลับมานะทีนี้ เนี่ยฮะตรงนี้ตรงบางลำพูตรงแยกบางลำพูตรงนี้นะเนี่ยเขาปิดไม่ให้เราเข้ามาทางด้านเส้นซ้ายตรงนี้นะเนี่ยเขากั้นไว้ให้เลยครับ barrier ตั้งนะเรางั้นเราจะต้องตรงไปนะครับแต่ตรงไปก็คือซ้ายมือของเราตรงนี้เราก็ต้องตรงไปเพื่อจะไปเข้ากลับเข้าด้าน วิสุทธิกษัตริย์นะครับถ้าเกิดใครจะกลับเข้าไปนะก็ต้องไปทางนู้นแต่ตอนนี้เรากำลังจะไปท่าเตียนกันนะตอนนี้เส้นทางตรงนี้ก็วิ่งผ่านไปนะผ่านถนนพระอาทิตย์ผ่าน เข้า อะไรนะ ท่า ถนนพระจันทร์นะถนนพระจันทร์ท่าพระจันทร์อะไรตรงนั้นนะแล้วก็ไปเข้าท่าเตียนนะก็เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆกันเลยนะครับ speed ปื๊ดเลยนะปื๊ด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 นะ speed <laughs> 2x 3x กันไปนะแล้วก็ให้ดูนะครับว่าเส้นทางกันไปท่าเตียนไปยังไงแล้วก็ตรงนั้นก็จะผ่านหลายจุดนะแต่จุดก็จะ เป็นอะไรนั้น ราชนาวีสโมสรนะอะไรต่างๆนั้นนะท่าเตียนนะวัดโพนะก็จะมีวัดโพมี เขาเรียกว่าอะไรนะอุโมงค์ลอดใต้นะฮะขอทางเดินนะฮะเดี๋ยววันไหนจะพาไปลอดดูนะก็ จะมีทั้งอุโมงค์เล็กอุโมงค์ใหญ่มีทั้งหมด2อุโมงค์นะฮะ ก็มีทั้งหมด2อุโมงค์ก็เป็นอุโมงค์เล็กกับอุโมงค์ใหญ่นะแต่อุโมงค์เล็กนะครับจะอยู่ตรงท่าช้างนะอุโมงค์ใหญ่จะไปอยู่ตรงอีกด้านหนึ่งนะตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านขวาเราจะเป็นโรงละครแห่งชาตินะฮะแล้วก็ด้านหน้าเราจะเป็นสนามหลวงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราขับกันยาวๆนะครับ กอไป 3x 4x นะครับเพื่อให้ภาพมันวิ่งไปได้เร็วๆนะครับเพื่อจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบรวมนะแล้วก็เราจะไปดู ที่ ท่าเตียนล้างกันนะ <laughs> ผ่านมาพอดีนะก็เลยแวะมานะแล้วก็ ตอนนี้นะฮะเรากำลังจะเลี้ยวขวาไปยังที่ท่าพระจันทร์นะครับ ก็ตรงนี้นะฮะด้านขวาเราก็จะเป็นอะไรนะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่ผมเคยนำคลิปมาเที่ยวเสมือนจริงนะพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะ ก็อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะฮะแล้วก็ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ถนนท่าพระจันทร์นะถนนท่าพระจันทร์นี่ก็จะมี2ท่านะที่เขานิยมกันนะเมื่อก่อนก็จะมีท่าช้างนะ ไม่ใช่เมื่อก่อนผิดเมื่อก่อนจะมีท่า พระจันทร์นะที่ตลอดเส้นทางตรงนี้ด้านซ้ายมือของผมนะก็จะมีแผงขายนะเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าจะ ลดน้อยถอยลงไปเยอะนะแต่ก็ยังพอมีนะยังพอได้เห็นอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเดินเหมือนกันนะ ไม่ค่อยมาเดินดูนะเมื่อก่อนก็ชอบมาเดินดูเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้เป็นคนที่ เล่นพระนะแต่ชอบดูนะชอบดูของเก่าเขาจะมีอะไรแปลกๆมาให้เราดูเราก็ชอบดูนะทีนี้เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายนะครับตอนด้านหน้าของเรานี่เป็นท่าพระจันทร์นะเป็นท่าเรืออะไรนะส่วนเราเลยไปหน่อยก็จะเป็นท่ามหาราชนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับท่ามหาราชเราเดี๋ยวผมชี้ให้ดูก็ได้ครับแล้วก็พอเลยท่ามหาราชไปปุ๊บก็จะเป็น น่าจะเป็นท่าช้างนะท่าช้าง นะตรงนั้นที่เราจะเป็นอุโมงค์ลอดนะโอ้วันนี้ท่าพระจันทร์ค่อนข้างที่จะติดใช้ได้เลยนะ ติดใช้ได้เลยนะ ก็รถค่อนข้างเยอะๆนะต้องระวังกันนะเวลาขับรถเนี่ยอันตรายมากนะวันนี้เรา อยู่กันที่ ชุดอะไรนะชุดเสื้อกลาดนะแล้วก็ติดกล้องตัวตรงกลางก็น่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะแต่ผมอยากให้กล้องมันต่ำลงไปกว่านี้นิดนึงนะจะได้เห็นไมล์เวลาเราขี่ได้ด้วยนะว่าเราขับประมาณเท่าไหร่นะ เผื่อไว้เป็น ตัวช่วยเราเวลาเรามีอะไรขึ้นมานะทีนี้นะตอนนี้เราอยู่กันที่สี่แยกตรงนี้ก็น่าจะเรียกว่าสี่แยกอะไรแยกพระราชวังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าไม่มีสัญญาณไฟแล้วก็ค่อนข้างเนี่ยขวามือเราจะคือท่าช้างนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นราชนาวีสโมสรนะ เรากำลังจะไปกันที่ท่าเตียนนะซึ่งท่าเตียนตอนนี้ร้างนะจำกันได้ไหมครับว่าตรงนี้คือเส้นทางของรถสาย 44 นะแต่เป็นขาที่เราวิ่งมานะวิ่งกลับมาตอนนี้นะถึงตรงนี้นะ เราก็ ชะลอรถไว้นะเราจะลังจะตรงไปนะตรงด้านซ้ายมือของเรานะที่เป็นวัดนั่นคือวัดโพนะครับแล้วก็เราเข้าตัวนี้ครับปึ๊บเข้าไปนะครับปึ๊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 บนะครับแล้วก็ขวามือของเรานะครับก็จะเป็นท่าเตียนนะฮะท่าเตียนนะเนี่ยขวามือตรงนี้เป็นตรงนี้ที่เป็น สวยๆเนี่ยเข้าไปปุ๊บนะครับมอเตอร์ไซค์เข้าได้นะแต่ว่าตอนนี้เข้าไปไม่มีอะไรนะไม่ต้องเข้าไป <laughs> เข้าไปให้ดูเฉยๆเข้าไปให้ดูเฉยๆนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมันล้างไปเรียบร้อยแล้วล้างเกลี้ยงเลยนะวนไปให้ดูเล่นนะเวลาวนไปลองหาตะปูดู <laughs> มันล้างจริงๆนะเขาก็ไปดูนะท่าเรือนะเอาไปดูท่าเรือเล่นๆนะลองวนเข้าไปดูนะโอ้นะก็ ดูละเดี๋ยวเราวนเข้าไปดูเล่นๆกันนะเดี๋ยวเราไปวนดูครับปุ๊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 บนะฮะโอ้ล้างจริงนะเขาเริ่มทุบกันหมดแล้วนะ แล้วก็เข้ามาได้นะแต่ว่าต้องระวังตัวเองด้วยนะอาจจะมี ความไม่ปลอดภัยนะเช่นระยะเวลากลางคืนก็ไม่ควรเข้ามานะเพราะว่าอาจจะมี สิ่งที่ไม่ปลอดภัยนะ อันนี้ก็ปิดหมดแล้วนะก็คราวนี้เราก็กลับรถนะฮะเพราะว่าจะทำอะไรไม่ได้กลับรถ <laughs> <laughs> กับรถเลยนะแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูนะว่าบริเวณขากลับของเราที่ผมบอกว่าเวลาเราขับกลับเราจะขับไปยังไงนะก็เดี๋ยวเราก็ต้องขับกลับทางด้านที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็น พอถึงแยกบางลำพูใช่ไหมซ้ายมือของเราเนี่ยจะไปไม่ได้เพราะว่าเขาปิดนะเราก็ต้องขับตรงขึ้นไปทางวัดบวรนะไปทางวัดบวรแต่ตรงนั้นนะตรงแยกวัดบวรตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรวงเวียน10อะไร13ห้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนั้นนะเขาก็จะทำการซ่อมสร้างกันโอ้โหเยอะแยะมากมายตัวนี้ยังไม่ซ่อมสร้างยังไม่เสร็จนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีน้ำเป็นจำนวนมากนะมีน้ำตามพื้นเป็นจำนวนมากต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะเป็นอย่างยิ่งเลยอันนี้ผมลองวนดูนะลองวนดูว่าเขามีการ ยังมีบ้านไหนอยู่หรือเปล่าไม่มีนะก็เลยวนออกดีกว่านะก็เลยไม่ได้ตัดภาพไปดูทั้งหมดนะอันนี้เรากำลังจะออกไปที่ แยกบางลำพูกันแล้วนะครับไปวิ่งตามปกตินะอย่าไปหาตะปูกันนะ <laughs> เนี่ยทางหน้าเราเข้าไปได้นะซ้ายมือเรานะที่เมื่อกี้เราออกมาแล้วเนี่ยมาไม่ได้นะงั้นเราก็ต้องตรงไปนะตรงไป ปุ๊บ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 นะตอนนี้ยังเริ่มเห็นน้ำนะแต่ยังไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะก็ ยังโอเคข้างหน้าเรานะที่เห็นปั้นจันอยู่นะครับก็คือเขาเริ่มทำการสร้างกันนะตอนนี้ก็เริ่มสร้างกันแล้วแล้วก็เริ่มมีน้ำ บนพื้นถนนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะอย่าไปลื่นล้มเหมือนผมนะน้ำเยอะๆนี่เราขับให้ช้าไว้นะอันตรายมากเลยตอนนี้รถจะถูกบีบให้เลี้ยวขวานะครับตรงไปไม่ได้เลยนะครับช่องทางซ้ายนี่ไม่มีทางให้ไปนะเพราะงั้นพยายามเข้าขวาไว้นะระวังรถออกขวานะเพราะว่ารถส่วนใหญ่พอมาตรงนี้ก็จะต้องโดดเบียดขวาทันทีต้องระวังนะเพราะเราอย่างเงี้ยเขาอาจจะจอดนะฮะแล้วเราก็ต้องระวังขวาเพราะถ้าเกิดเราแทรกออกมาอย่างงี้นะเนี่ยเพราะเขาปิดหมดเลยนะเนี่ยเราก็ต้องกลับรถตรงนี้ฮะกลับรถปุ๊บเพื่อจะอ้อมไปทางด้านซ้ายฮะเนี่ยต้องระวังมากเลยเพราะว่าด้านนู้นเขาก็มานะด้านขวาด้านนู้นเขาก็มานะ ด้านขวาตรงนี้เขาก็ถูกบีบเข้ามาเห็นไหมเขาก็ถูกบีบเข้ามาเป็นข้อขวดมากเลยนะตรงนี้ถ้าเป็นไปได้อย่าพยายามเข้ามาเนี่ยตรงนี้น้ำทั้งนั้นเลยนะระวังมากเลยนะน้ำทั้งนั้นเลยเขามารอบนี้รอบที่2แล้วนะน้ำตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะ แสดงว่ามันน่าจะเกิดจากการที่เขาพ่นน้ำเป็นไอสำหรับ เขาเรียกระบายอากาศนะเป็นการระบายอากาศ เขาเรียกอะไรระบายอากาศไม่ให้มีฝุ่นนะ แล้วพอดีจำนวนน้ำอาจจะเยอะทำให้ เขาเรียกพื้นถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นนะดูสภาพน้ำนะตลอดเส้นทางนะยาวไปถึงสะพานวันชาติเลยนะ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีจุดที่เราพอที่จะเขาเรียกแห้งๆอยู่บ้างนะแต่แถว สะพานวันชาติตรงนั้นนะโอ้โห เห็นแล้วน่ากลัวเลยผมว่าเห็นแล้วน่ากลัวขนาดผมต้อง เข้าซ้ายแล้วลดความเร็วเลยฮะเนี่ยตรงนี้เริ่มจะน้ำถี่นะเริ่มน้ำจะถี่เพราะว่า น้ำถี่ขนาดนี้เนี่ยน้ำเปื้อนขนาดนี้มีโอกาสล้มได้สูงถ้าเราใช้ความเร็วมากนะแล้วเราเบรกแบบครั้งที่แล้วนะคือครั้งที่แล้วที่เราลื่นเนี่ยเพราะว่าเราใช้ความเร็วมาก็คือแม้แต่40ก็ถือว่าเร็วนะแล้วเราเบรกเนี่ยเพราะไอ้ความที่เราเบรกเนี่ยแล้วพื้นมันเป็นแบบอย่างเงี้ยทำให้เรา อันตรายมากเลยนะ อันตรายมากเลยยิ่งพวกตระกูลเวฟไม่มี ABS นะก็ยิ่ง โอ้ยิ่งอันตรายอะต่อให้มี ABS ก็ไม่ควรนะ เนี่ยฮะยาวเลยฮะเนี่ยน้ำโอ้โหเนี่ยยาวไปถึงสะพานนี่สะพานวันชาติฮะยาวไปอีกครับยาวไปถึงอะไรวัดมงกุฎใช่ไหมวัดตรีหรือวัดมงกุฎไม่แน่ใจที่อยู่ซ้ายมือฮะเนี่ย น่าจะเป็นวัดตรีนะ ยาวไปเลยฮะยาวปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยฮะเนี่ยให้ดูเส้นทางนะครับว่า น่าจะช่วงนี้น่าจะเป็นสถานการณ์เป็นอย่างนี้ค่อนข้างที่จะลื่นนะต้องระวังโดยเฉพาะคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปส่งแถวแยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับตอนนี้ผมเข้าซ้ายอย่างเดียวแล้วไม่ออกขวาเลยนะอันตรายมากไม่กล้าใช้ความเร็วเลยฮะหลังจากที่ลื่นมานี่ด้วยอาการที่เป็นน้ำน้ำอย่างเงี้ยก็เลยต้องระวังมากขึ้นนะพอเจอน้ำน้ำอย่างนี้โอเคงั้นผมขออนุญาตส่งแถว วัดตีแยกวิสุทธิกษัตริย์ดีกว่าเนาะ <laughs> ส่งที่แยกวิสุทธิกษัตริย์ดีกว่านะครับโอ้งั้นโอเคนะครับผมเราขออนุญาตส่งที่แยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับผมโอเคนะครับงั้นก็อนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับเราจะมา update บริเวณที่ทางอะไรอย่างนี้ให้นะแล้วก็พาไปเที่ยวไหนก็ว่ากันไปนะครับไปดูอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ